ดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวชุดชุดนี้เนาะเป็นกระโปรงทรงดินสอ แต่ว่าถ้าทรงดินสอจริงๆแล้วเขาจะต้องแคบกว่านี้นะ ตรงเข่าแคบแล้วก็ตรงลงมาเลย คือแบบจะแคบแคบมากๆเลย แต่ว่านี้แบบยังแบบให้ ลูกค้าแบบสบายๆนิดนึง อันนี้ดูด้านในอะไรแบบนี้เนาะ ดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็น เกาะอกแล้วก็ จะขึ้นมา แล้วก็พัน พันคอ ทีนี้ก็ทำเป็นทำเป็นโครงเกาะอกเนาะ แต่ว่าไม่ได้ต่อตรงนี้จริงๆแล้วต้องต่อ แต่ว่าช่างไม่ได้ต่อ สงสัยจะลืม แล้วก็ เป็นทรงดินสอเนาะ ไม่มีอะไรอันนี้ ซับในอ๋อซับในอันนี้ปิดไปเลย นี่ซับใน อันนี้ปล่อยเห็นไหม อันนี้ปล่อยแตกแตกต่างกับชุดก่อนเนาะ นี่ ซับในก็จะปล่อยแยกชิ้นไป แต่ว่าจะปิดตรงนี้ซับในจะปิดหมดเลย ประกบซับในอันเนี้ย ผ่าขาดเนาะ เนี่ยตรงด้านในเนาะ ตรงนี้ก็จะกึงซับในไว้กับกับฟองน้ำนิดนึง เขาจะได้ไม่ดึงขึ้นมา ซับในจะได้ไม่ปิ้น อ๋อ ตัวนี้ก็ใส่เป็นโครงเหมือนกัน โครงโครงเอ่อเอ็นสอดเนี่ย ตรงเนี้ยใส่เป็นเอ็นสอด อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เอวหลวม เขาจะอยู่ทรงเลยเนาะ ถึงอกจะหลวมเขาก็ยังอยู่ทรงไม่หล่น ตัวนี้จะมีแยกแพทเทิร์นให้ดูเนาะ เขาเอียงนะ เขาจะเฉียงนะ เพราะว่าเราจะทำ เราไม่ได้อยู่พันอยู่ตรงคอเนาะ เราจะแบบว่าเป็นเฉียง เฉียงไปตรงข้าง แล้วก็พันที่คอ เราก็ต้องทำให้เขาเฉียงมา อย่างนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เย็บกลับไว้นิดนึง เนี่ย เก็บริมยาวตลอดเลย ก่อนก่อนที่จะเย็บตรงเนี้ยเราก็ต้องดูก่อนนะว่าเออเขาอยู่ตำแหน่งไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเนี่ย เราหยิบขึ้นมาก่อน อ่ะเราก็ดูว่าตรงเนี้ยให้เขาเรียบ ดูว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียบใช่ไหมเนี่ยดึงไป ฝั่งนี้ก็เหมือนกันดึงมา ให้เขาแนบๆแล้วก็ค่อยเข้ามาเย็บกลับเนี่ยหาตำแหน่งหาหาตำแหน่งด้านในตรงนี้ เนี่ยหาตำแหน่งสองฝั่งอันเนี้ย เนี่ยหาตำแหน่งสองฝั่งอันเนี้ยแล้วก็จับเขาแล้วก็เย็บเย็บกลับ ถ้าไม่หาตำแหน่งแล้วเขาจะเหลือไงตรงข้างตัวเขาจะเหลือ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเก็บปลายเนาะเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเก็บปลายแล้วก็มาติดแปะอยู่กับตรงคอเลย แต่ว่าให้ลูกค้าลองก่อนว่าเขาจะอยู่ตำตำแหน่งไหนระดับไหนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ผ้าดัชเช็ดเนื้อแข็งแล้วก็วางขวางนะ วางขวางผ้า ตรงนี้ก็เป็นเกณฑ์ผ้าเฉลี่ยงเนาะผ้าตัวเดฟอะ ปึ๊บ นี่แบบเดียวกันเลย แต่ตัวนี้ทำทำสั้นไปหน่อย ตรงนี้ทำทำสายตรงคอทำสายมาพันคอสั้นไปหน่อยก็เลยต้องทำเนี่ยก็เลยต้องใช้ ก็เลยต้องใช้ ใช้ใช้ตัวนี้มาต่อ โอเคนี่เห็นไหม อึ๊บ ตัวนี้ใส่โครงด้านข้างด้วย เพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยมีหน้าอกเท่าไหร่ก็เลยใส่ค้ำๆจะได้อยู่ๆเนาะ นี่เหมือนกัน ตรงนี้ล็อกเอาไว้ เนี่ยพอได้ตำแหน่งแล้วตรงนี้จีบจีบล็อกล็อกเอาไว้หน่อยเนี่ย ก็จะง่าย แล้วก็ติดแปะเลย อยู่ด้านใน ให้ดูสองแบบ ราศีสั้นกับยาวแต่ว่าด้านบนเหมือนกัน